ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີ เจอกันแล้ว มื้อนี้วันอาทิตย์ตอนแลง ประมาณ 3 โมงแลง ก็เลยมา stop by ກຸ່ມໝູ່ຢູ່ North Hollywood ນີ້ກໍມາໃນກຸ່ມລົດຈັກ โอ้โห ຊ່າງໃຫຍ່ນີ້ພໍນະ ใกล้จะเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วครับ
ยังไง เขาก็จะใส่ Low Rider ตอนนี้ โอ้โห ชิคาโน่ แล้วก็พวกน้องๆ เขากำลังแปลงรถ
All right, a little hot. Hoping the Dodgers win.
หัวหน้าใหญ่ ไป เราจะไปทำเมนูกันวันนี้นะ ອັນນີ້ໄກ່ດຳພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຮົາຊິມາຕຸນໄກ່ດຳໃສ່ສະໝຸນໄພ ສະໝຸນໄພ ແລ້ວຈະຜັດປາ ຜັດເຜັດປາດຸກ ຜັດປາດຸກ ກໍມີ ອັນນ່າ ຕົ້ມຫົວສີໄຄ ຫົວບົ່ວໃຫຍ່ ຂີງ ເມັດຫອມປ້ອມ. ອ່ະ ຈັກໜ່ອຍໄປລໍ check it out. ມາຫຼັງຈາກໄດ້ຕົ້ມໄດ້ປະມານເຄິ່ງຊົ່ວໂມງເນາະ ຕົ້ມໝໍ້ ເຮົາກໍໄປເບິ່ງດູວ່າມັນໄດ້ແລ້ວບໍ່. ໂອ້ ຫອມພີ່ນ້ອງ ສະໝຸນໄພ ຕຸນໄກ່ດຸນສະໝຸນໄພ ແລ້ວກໍເອົາໄກ່ໃສ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈັບໄກ່ມາໃສ່ເລີຍ. ເມື່ອຄືນໄດ້ກິນໜຶ່ງໄກ່ດຳ ມື້ນີ້ຕຸນໄກ່ດຳ ໃສ່ທັງຕົວເລີຍ. ໃສ່ທັງຕົວເລີຍມັນ ໄປ ນະ ເອົາ ຕຸນແບບ ບໍ່ ຍັງ ຫາເອົາໄກ່ໃສ່ ບໍ່ ຫາໄກ່ໃສ່ ເອົາໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ວັນແມ່ນ ພີ່ລຸນກໍຈຽວອັນໝາກເຜັດ ກະທຽມ ຕຳໃສ່ກັນແລ້ວຈຽວ ຈຽວມັນເຫຼືອງໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວເພິ່ນຊິໃສ່
ພິກໄທ
ມີພິກໄທ ມີຫຍັງແດ່ພີ່ລຸນ?
ก็ผัดกะเพรานะเนี่ย
ກະເພົາອະ ກະເພົາອະ ຄືວ່າຜັດ ກະເພົາກໍໄດ້
กะเพราก็ได้
ຄືບໍ່ເພົາ ມີເຄື່ອງແກງຄືບໍ່ເຮັດອັນນະ
ເນາະ ຜັດຈັ່ງຊິແຊບກວ່າ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ໃສ່ກະທິໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນກໍມີລົດຊາດ.
ດຽວໃສ່ກະໄດ້ ໃສ່ລົງໄປເລີຍກໍໄດ້.
ໃສ່ມາແລ້ວກໍໃສ່ສະໝຸນໄພ ສະໝຸນໄພ
ໃສ່ເນາະ ຫວານ ມັນກໍໃສ່ຫຼາຍເກີນໂຄຕາແທ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ເຢັນ ເຢັນ
ສະໝຸນໄພ.
ໂອ້ ໃຈເຢັນ ໂອ້ໂຫ.
โอ้ ใส่หมดต้นเลยเหรอเนี่ย
ນີ້ ຫອຍທອດ ຫອຍນາງຊອກ ຫອຍນາງລົມ.
โอ้หอม
นี่อ๋อพี่ลุงตำพริกแกงเอง
อ่าฮะ
ตำพริกแกง
สงสัยเผ็ดมากเลยนะเนี่ยดูสี
เผ็ดน้อย
ฮะ
เผ็ดน้อยพี่
กะเพราใส่อะไร
ลุงก็ใส่น้ำปลาลงไป
ให้มันเดือดต้องไฟแรงๆนะ
นะฮะ นี่แต่งกำลังแต่งรถให้น้องๆช่างแอดกำลังแต่งรถให้น้องๆเขา
ไม่ขาด
เฮ้ยอย่าไปดึงนะเดี๋ยวโดนสายไฟขาด
อันนี้ manager ใหญ่นั่นแหละ เนี่ย manager
ไม่ใช่ manager ครับ
เป็น
ดูแลความเรียบร้อย
เออ อ๋ออะไรนะ
Organize
พี่รุ่นว่าแซ่บไปตามเบิ้งดูหน้าตาอู้พี่นุ่น อู้หอมมาก หอม
บ่เผ็ดเด้
ว่า บักเผ็ดสิโบเผ็ดเนาะ
พริกมันบ่ใครเผ็ดอะบอก
ไหนที่ว่าใส่กัญชาใส่ลงไปไหน
เออใส่ลงไปแล้วหายไปไหนหมด
เออหายไปหมดเลย
ก็ใส่กะเพราลงไปบ่ใส่ขี้หูดวะ
ฮะ
ใส่ขี้หูดวะค่อยหอม
บ่ใส่พอผัดกะเพรา ใบมะกรูด
มะกรูด
เขาเรียกขี้หูด
ขี้หูดภาษาลาว
วันนี้เราก็มาเจ
ลองถามโนซี
อกัน EP เท่าไหร่แล้วไม่ทราบครับ
<laughs> ยังไม่รู้เลยครับ
แต่ไม่รู้ แต่ยังไม่เคยเห็นใน YouTube เลยนะครับ
<laughs>
แต่เราก็จะพูดให้น้อง
นะฮะ
จะได้มีกำลังใจทำ YouTube ต่อไป
อ่าฮะ
นะ ขอให้ได้เป็นล้านวิว
ล้านวิว
เอาล้านวิวก่อน
เออ
นะ ภายในปีหน้า
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ถึงปีหน้าเลยนะล้านวิว
ขอครับขอบ
นะขออวยพรให้ หนุ่มน้อย ร้อยช่าง
เฮ้ย
ฉายาคี BMW
โอ้โห
หรือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่า ขี่รถไกด์นะ
เอ้ย โอ้ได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 ้อยู่พี่ได้อยู่เลยนะ
โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ
เออแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปเติม
เอ็กโอไฟ
นี่ก่อนเอ็กซ์ไอ
เอามาดูโอ้โหตอนแล้วไก่ใส่กับสิเปื่อยแล้วเจ้าหน่อยไปต้มอย่างนอกโตเนาะอันนี้
มือซ้ายแล้วไอ้เหี้ย
กะเพราปลาดุก
เปลี่ยน
กะเพรา
เปลี่ยน
ปลาดุก
ผัดเผ็ด
ร้อยผิด
ผัดเผ็ดปลาดุก
พี่ชอบนะผัดเผ็ด
พริกสด
ชอบเขาเรียก
ผัดเผ็ดปลาดุกสดนะ
ปลาดุกสด พี่ไม่ค่อยชอบทอดอ่ะ
เออ
พี่ชอบสดสด
เออ มาลองดู
ลองได้ก่อนนะ
อร่อยป่ะ
เซ็งเลยนะ ยัดไปอย่างดีรื้อมาใหม่เลย
อืม
เป็นไง
เซ็งเลยนะ
รสชาติกลมกล่อม
ไม่สำหรับคี คิดว่าเผ็ดพอไหม หรือธรรมดา
ไม่เผ็ด ธรรมดา
อ๋อ ถ้าธรรมดาก็แสดงว่าไม่ใช่
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
ไม่ได้นะลูกหนู
อันนี้
มันแคบไง
ใส่กรอกพี่น้องใส่กรอกหวาน
ไอ้มุมนั้นน่ะมันหักศอกเลยไง
มา
แม่งหักศอกเลย
เราใส่ซอสซีฟู้ดเข้าไป
หักศอกแล้วข้างในแม่งตีบอีก
แสดงว่าข้างในมันติด
มาลองดู
เพราะมันรอ
Yeah.
ก็มันท่อเล็ก
มา
ท่อใหญ่
Okay there.
คนละชิ้นกันนั่นแหละ
ไม่ใช่น้อง
มันก็ต้องเคลื่อน
สุดยอด
เหมือนเก่า
อะไร
ท่อใหม่ท่อเก่า
ของสองเปลี่ยนยังแฮนด์อ่ะ แฮนด์ไม่เปลี่ยนอย่างนั้นโอเคนะ มันไม่มันไม่เมื่อย
หลังจากต้มอยู่พุ่น หลังมาต้มอยู่นี่ต่อ ตุนเห็ดไฟอ่อน
เพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ย
ประหยัด
สูตรแต่น้ำเลยมาพี่
ประสบการณ์
น้ำมันอะโอเคได้ป่ะ
น้ำโอเคแล้ว
น้ำโอเคแล้ว
ตอนนี้รอให้ไก่มันออกมันสีขาวอีกนิดนึงจะกินได้
การพูดใช่ไหม
แล้วรสชาติหน้าป่ะ
เนี่ย
อันนี้น้องๆเขาก็ทำ
ภรรยาปลื้มเลยเนี่ยสองพูดอย่างเงี้ย
handlebar
เดี๋ยวนี้ป๋องก็มีประหยัดมากเครื่องรถตกแต่งไม่แต่งหรอก เก็บเงินให้เมียอย่างเดียว
ใครพี่อ่ะ ตลกมากนะพี่เนี่ย
เอ้า เขาประหยัดจริงๆอ่ะรถเลยเขาไม่แต่ง
เลย
เออเขาเก็บเงินให้เมีย
โอ้เขารักเมียเลย
เขารักเมียโถไม่รักได้ไงล่ะ
เออ
เนี่ยเห็นไหมเดินไม่ได้เมียก็ต้องป้อนเมียไม่รักเมียแล้วจะรักใคร
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่พี่พูดถูก
ใช่ไหม
นะฮะ
เนี่ย
โอ้ภาษาอังกฤษเขาเนี่ย only you
ไม่ใช่มั้ง
ว่าไงครับหัวหน้า
นั่ง ได้สูดดมลงไปในกูก็มึนแล้วเฮียยังไม่ได้กิน
ไม่ต้องกิน นะ
เนี่ย
ชอบเหลือเกินนะเนี่ยมานั่ง
เดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็นอน
ก็หลับ
แล้วก็หลับเอ้ยพี่น้องรีบมากินนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ ไม่ถึงทุ่มหนึ่งพี่ก็นอนแล้วจ้า
พี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใคร
ตอนแรกจะมาพี่เจฟมันมาเอารถไปก่อน
ใคร
เจฟเมื่อวันจันทร์
เป็นยังไงอะคิม
นั่นนี่ไงพี่ลองดูหน่อย
มันอร่อยป่ะ
ก็โอเคชิมหน่อยนะ
ได้ได้
มา ผมตังให้
นี่ได้แล้ว
ได้เหรอเอาไหมเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เผ็ดว่าเผ็ดว่า
เผ็ดนิดหน่อย
โหลองทำโนซีพี่
เดี๋ยวก็ซดน้ำซุปเลย
เออ อ่ะอันนี้ก็กินอะไรนะผัดเผ็ดปลาดุก ผัดกะเพรา
ผัดเผ็ดปลาดุก กะเพราควาย
โอ้โหอะไรเนี่ย
ความ
ลองชิมดู
ความเผ็ดนี่ร้อนแรง เคนถนัดรับประทาน
เอาลองดู โอ้โห กว่าจะได้ไปรับประทานเนี่ยลีลาเยอะเหลือเกินเลยพี่
นี่ต้อง ขอขอบ
ยังไงครับเป็นยังไงครับ
ขอขอบใจอย่างมากเนี่ยไม่เคยกินสูตรนี้มาก่อนเลย
โอ้โหอร่อยนะ
ลงมา
เอาซุปไหม ลองดูไหม
ที่บ๊อบบี้
ได้ที่เลย
เออได้แล้วได้แล้วตัดได้เลยตักได้
ต้มกัญชา
เฮ้ยกล้าต้มกัญชา
ต้มกัญชาเลยเหรอ
กาเนี่ย
ไม่ใช่ไก่นะเนี่ยนี่กา
เออ โอ้โหตอนนี้ ของดีมากนะจ๊ะ
โป้ย
คือที่แล้วนี่พี่ซัดไป3ตัว
โป้ครับเนี่ย
2คน3ตัว เขาไม่ใช่ไม่กินนะยัดหา
รู้ป่ะ เลยเลยไปวางไว้ตรงนู้นเลยตรงนั้นไม่เกะกะ เพราะน้ำแข็งมันอยู่ตรงนู้น
วันนี้เป็นยังไงลูกความรู้สึกดีใจไหม
ได้
ใส่แอร์ไรใหม่โอ้โห
อ๋อหนูจะถามว่า
ของแพง
เออของแพง
สั่งมาไกลด้วยจีน
เออมาจากไหนโอ้โหจีนมันมีมาให้เลย เพราะว่านึกว่ามันปิดไง
สั่งมาเดือนหนึ่งครับ
เหรอ เดือนหนึ่งก็ได้อ๋อ สวยดีสวยสวยดีสวยดี
ต้องให้ใครอ่ะ
โอ้ทุกคนตอนนี้แอร์ไรหมดเลยนะนี่นะใครๆก็แอร์ไรหมดนะ
ไม่รู้
ช่างใหญ่
ก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ย
ซองไอ้
ช่างใหญ่
ซองตังซอง
แต่เอียมั้งมันบอกซองสีแดงเล็ก
เท่าไหร่ถามแม่ดู
ตอนเก็บบ้านก็ไม่เห็น
เดี๋ยวเอาออกมาให้กัน
เฮ้ยไม่ต้อง
มันเป็นหล่นลืม
ไปร่วงที่ไหนวะถังขยะ
ไปร่วงที่ไหน
อะไร
แต่ว่าถือมา
ไม่รู้
ซองไปเอีย
ฮะ
ก็เมื่อวาน มันมีกระเป๋าที่ไหนแล้วมันมีแต่ชุดนอนไอ้
ตอนนี้พี่กินก็จะชิมไอ้ไก่ดำ
กลับมาอีกแล้วนะครับ EP ที่5
อ่าฮะ
ไก่ดำตุ๋นสไตล์ไหนครับบ้าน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 
บ้าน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 
อันนี้ไม่ใช่ไก่ดำอ่ะใครเอาไปเผาขนแล้วเป็นอย่างเงี้ย
นี่น้ำซุปก่อนนะครับน้ำซุป
เป็นยังไงครับ
โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ปรุงเลยนะฮะ มันหวานหวานธรรมชาตินะฮะ
สุดยอดเลยใช่ไหม
นี่ถือว่า
ขี่ไม่ได้
ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติดีมากนะครับ
เอาลองชิมในเนื้อไก่ดำ
เขาขี่เป็นแต่เขาไม่เคยขี่รถใหญ่
แล้วใครขี่กลับบ้านนะ
ต้องเว
โอ้ป่ายุ่
ต้องไปหักอีก2 เดือนก่อนหรือก่อนจะได้
ซื้อทำไม
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับรสชาติ
เนื้อเหมือนไก่บ้าน ใช้ได้เลย
อร่อยนะ
อร่อยใช้ได้เลยนะฮะ
นี่ครับตุ๋นไก่ดำ
พี่เวทไว้พี่เวท
สูตร
ถอดอะไรเปลี่ยนหมดทั้งคัน
บ้าน
รีวิวเจ้าของ YouTube โดย คี รถไกด์2017
โอ้โห สุดยอด เป็นยังไงเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับอันนี้ก็ลองดู ลองชิม ลองชิมหน่อย
ขากา
ป๋ารีวิวไป
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
เหมือนกันเหมือนเนื้อไก่บ้านเลยอ่ะ
อร่อย
แต่น้ำซุปนัวนัว
น้ำซุปนัวนะอร่อย
น้ำซุปนัวมากเลยรสชาติดีมาก
เดินเท้าเปล่าก่อนแล้ว
รสชาติอร่อยมาก
กินไปยิ้มไป
ยิ้ม ไปยิ้มไป
ไก่อร่อย
เป็นยังไงครับรสชาติอร่อยไหม
ดำยันกระดูกเลยครับ
ดำกันกระดูกเลย เป็นยาจีนด้วยนะตุ๋นยาจีนด้วยนะครับ
นี่มาจากโยฮันนะครับ
โอเคได้ไหมผ่านไหมผ่านไหมผ่าน